อ,นะอันนี้หอฮอดจอมพะาดายะด,ะดย่างนะเนาะจอมผาดายเลยบนี้าสิไปต่อผะด่างผาดายจะเนี่ยมันก็สิสมวิวสามร้อยหกสิบองศาให้เขาอยู่เท่นี้สูงขนาดแต่ว่านอกจะพักบ่ได้เนาะเพราะมันมีวิมี่มีเนินมีแต่แบบนี้เนินน้อยเดียวสุดท้ายมัเป็นหมอกเด้อ ียังสิไปพูดแลวผาดางังพาดังอีกคนกอาจารย์ไป,ไปตะเพิอดอ่ะจะนายันใ้ตามนี่เดินต่อมา่นคลิปที่สาม่เด้ วันนี้มีครัตกตายเลิกได้บ,บ้เนี่ยบสมีคืนลงถ้าเนียมันมีหยาเพราะชาติถ้านั้นทีหยาบมันหมดแล้วก้ยันไปยียก้อนหินมือลงตายนี่อันนี้มันกลกวแล้วมีงานเนี่ยสบาย นี่เลยนี่เลยมันสิเป็นลงทางวัดดีเลยเด้นี่โอ้กลับลงไปโอ้มาได้จังไดโอ้เกือบเกลียบขณะมาลงเนี่ยสังเกตแด้อเด้๋ยสิไปถันวันไปทัดไปก็เอารถทางนั้นลอด แต่ว่าพาวกได้ยากลงกัอุ right ้ก็ไดดาว่านี่พ่นตกกับิมุนเนี่ยได้ไหมโอ้โหมาเห็นเนาะมันลุบไม่ไม่ันเถานี่ดีรล้คือพวกนักปีนเขาเขาซิมี่ไ้ขันเอาะสองอัน โอ้เหลือเราเีเดียวตกลงเยกับ่มียนด้วยน,นี่ยได้เราไปไปขนาดอาแต่ขาส้มไงอ้นาะทางเนี่บกการเนี่ไปทางใดวู้ท่าท่า,ทา <c ười> นันเป็นอย่งนี้ใครเนี่ chỗ này ôi oh. ôi oh, hình này đây สิลันไปเรื่อยๆได้ไหมมนสิเป็นพักเขินพักเขินพักหัวมันก็ค่อยไปกินหนาตั้มเนี่ยเพราะมันหนาทัดเรงรื่องมันสิใสน้ำแหลงมันสีมีน้ำขังมันก็สิเขียวตลอด แสดงว่ามาัน,นสีเขินยามสวยงามแหลกนะมันสิขึ้นมาพูดว่าจโจแก้วคือไปไว่ายนะเจ้าโอ้ยบ่เคยไปเุธยายังไปไว่ รถี๋งนยามาตัวฝนวันเนี่ยไปทำทางข้างนียปลอดภัยดีที่สุดขนมีไหมขั้นทอนใต้องจับเนี่ย ຕົກຈັ່ງໃດລະນີ້ໂອເຫັນບໍ່ໂອນ້ຳຝົນນີ້ຊິຕົລົດເລີຍນີ້ คลิปนี้ก็ลงมุ้นอยู่แหละโมมีใหม่กันสั้นเถอะถือเอาเปิีนตะเบิงอย่างนี้เนาะโอ้โหลงมาได้การเบิืองทางทางดัง พวกเราเขาเห็เนดินเนาะอย่าไปทุ่ดีบรุ่นนี้บ่ได้ตัดต่อนแล้วใส่คลิเปเลี้ยวใส่เป็นผ่าเป็นผ่าไป

ขึนขึ้น

ให้ท่านพุนลยบ่อ,อ,โ,อโอเคโอเคอันนี้แมงมุมมันอยู่โอ้าเ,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 เอาเบ่ลอัน่ออ ว่าจะยาจะได้ปีนผู้ดียเมจ้งง <laughs> างอ่นโอ้ ピーハーの。<laughs> เออนื้อผู้ดีเขาใส่เออมาก็ะุบคิดทางไหนเนาะ แนนั้ะเหียนว่าจะมีมังสนรัตมะเขือมะเขือขึ้นวิดเ,เนี่ยเจะปิดกลิปะ ต้องมสิไปผะดงังสมวิวสามเหลงซ้ายอันนี้พูที่นนะอนนเอาปีนมาเราจะปีดกันไปตามรายเขาในขณะ